สวัสดีครับพี่น้องครับ ทั่วทิศทั่วไทยที่อยู่แดนไกลทั่วโลกสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาอีกคลิปหนึ่ง ที่ปัญญาพารวยจะมาแนะนำคลิปเรื่องการดูเพศมะละกอพี่น้อง อ่าบางคนบางคนดูมันมันก็มันก็ดูได้ทุกคนนะพี่น้องใช่ไหม แต่ แต่จะดูแล้วเข้าใจไหม บางที คนที่แนะนำ การเกษตรในการดูเพศเนี่ยบางคนแนะนำแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะแต่สำหรับคนเข้าใจก็โอเคนะพี่น้อง สำหรับคนที่เข้าใจแล้วก็โอเค นะ อันนี้เราจะมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจในการดูเพศ ทีนี้สำหรับคนที่เข้าใจแล้วผมจะถามว่าใบมะละกอเนี่ยนะช่วยคอมเมนต์มาหน่อย วิธีดูใบมะละกอแยกเพศมันเนี่ย ดูใบมันแบบไหนมันเป็นใบแบบไหนตัวผู้ใบมันเป็นแบบไหนตัวเมียใบแบบไหนมันเป็นกระเทย พี่น้องคนไหนมีความช่ำชองมีความชำนาญคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับก็อยากก็อยากรู้นะครับอยากรู้อืม ทีนี้ปัญญาพารวยก็จะมาแนะนำเรื่อง การดูเพศมะละกอ นี่ปัญญาก็ อ่า ไปเอาดอกมะละกอมาทั้งหมดสามต้นสามเพศนะ ปีนี้ปัญญาพารวยปลูกมะละกอหลายต้นอยู่นะพี่น้อง ปลูกหลายต้นอยู่ อุ้ยมีมดด้วยนะพี่น้องเห็นมดไหมเนี่ย มีมดด้วย มดมากับดอกมะละกอ ผมจะแนะนำให้ดูอย่างนี้ อันดับแรกเราจะมาดูเรื่องอ่ามะละกอตัวผู้ เห็นไหมครับ พี่น้องนี่อันนี้อันนี้คือมะละกอตัวผู้ มะละกอตัวผู้ก็จะดูง่าย ดูง่ายเพราะดอกมันเป็นจุ่มเป็นพวง ดอกเป็นจุ่มเป็นพวงอย่างนี้ก็คือ ให้พี่น้องรู้ไว้เลยคือเป็นมะละกอที่ ไม่นิยม ไม่นิยมเอามาปลูกกัน นะอันนี้คือดอกตัวผู้ มันก็จะให้ให้ผลลูกไม่สวยเหมือนมะละกอกระเทย นะ เหมือนมะละกอกระเทยทีนี้เราจะมาดูมะละกอกระเทยเป็นยังไง นะ นี่พี่น้อง มะละกอกระเทย มะละกอกระเทยเห็นไหมพี่น้อง อันนี้ดอกนี้นะคือมะละกอกระเทยนี่ดอกนี้ ดอกนี้มะละกอกระเทย พี่น้องดูขั้วมันนะนี่นี่ที่ผมชี้มานี่ นี่ที่ผมชี้มาขั้วมัน พอหลังจากมีขั้วแล้วมันจะมีคอขวด เห็นไหมพี่น้อง นี่ พอหลังจากขั้วมันแล้วนะ่ะ มันก็จะมีคอขวด อันนี้ก็จะเป็นตัวขวด ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูเลยนี่ นี่นี่เอาของแท้มาให้ดูเลยขวดเห็นไหม เห็นไหมนี่ ตัวตัวนี้คือขวด ตัวนี้คือคอขวด ตัวส้มๆนี่คือขั้วมัน นี่พี่น้องต้องเข้าใจนะส้มๆนี่คือขั้วมัน ตรงนี้คือคอขวด ตรงนี้คือตัวขวดคือดอกมันเนี่ยนะพี่น้อง นี่ผมก็จะให้เข้าใจอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้คือขวด ตัวตัวนี้คือคอขวดยาวๆนี่ ส่วนตัวนี้เป็นขั้วเห็นไหมครับพี่น้อง ดูง่ายๆ มาวันนี้ผมจะไม่แกะเกสรให้ดูเลย ผมจะให้ผมจะให้พี่น้องดูแบบง่ายๆแบบนี้แหละ ผมจะไม่แกะเกสรเลยวันนี้ ส่วนตัวเมียพี่น้อง ตัวเมียยังดูง่ายเลย มันมีขั้ว มันมีขั้วแล้วมันโดดข้ามมาเลย มันไม่มีคอขวด มันไม่มีคอขวด มันมีขั้วแล้วมันก็โดดข้ามมามีดอกเลยเห็นไหมพี่น้อง มันไม่เหมือนกับตัวกระเทย เห็นไหมครับ แล้วดอกไม่เหมือนชาวบ้านเขาดอกมันจะบิดเห็นไหมพี่น้อง ดอกมันเป็นเกลียว นี่มันดูง่าย อันนี้คือ อันนี้คือดอกมะละกอตัวเมียดูง่ายๆนะพี่น้อง คือมันมีขั้ว แล้วมันก็โดดมาเลย โดดมามีดอกเลย แต่ มะละกอกระเทยเนี่ยมีขั้ว แล้วมันต้องมีคอขวดก่อน แล้วถึงมามีดอก เห็นไหมครับ มันไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้ผมผมจะมาแนะนำพี่น้องให้พี่น้องดู ดูข้อสงสัยนะพี่น้อง อันนี้คือดอกกระเทย อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าดอกกระเทยนะ เนี่ยเนี่ยดอกเนี้ย เขาเรียกดอกกระเทย ดอกกระเทยคือ อ่าเป็นมะละกอที่เขานิยม เป็นมะละกอที่สวย เป็นมะละกอที่เนื้อหนา เนื้อแน่นพี่น้อง ส่วนมะละกอตัวเมียเนี่ย ลูกใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าข้างในมันกวง ข้างในมันโพง เนื้อมันบางพี่น้อง ส่วน มะละกอตัวผู้ก็ลูก ลูกมันก็เล็กนิดเดียว ลูกมันตุ่มๆ ลูกมัน นิดเดียว อ่า ลูกไม่ใหญ่เขาไม่นิยมหรอกว่างั้นทีนี้มันข้อสังเกตของผมสังเกตอย่างนี้ พี่น้องดูดูดอกนี้นะ มือผมสั่นพี่น้อง พี่น้องดูดูดอกดอกใหญ่ดอกเนี้ยที่ผมชี้มา พี่น้องว่ามันเหมือนดอกกระเทยไหม เหมือนกันเดะเลยมันจะมีคอขวดด้วยใช่ไหม มันจะมีคอขวดด้วย อ่า มีคอขวดแล้วก็จะมีดอก ผมตั้งข้อสงสัยอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาดอก เอ่อหลายๆหลายๆต้นหลายๆที่มาดูว่า มันแตกต่างกันยังไงดอกตัวผู้เนี่ยมันเหมือนกันทั้งหมดไหมเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะไปเอามาเอาเอามาให้พี่น้องดูนะครับ ผมมีข้อสงสัยว่า อีดอก ดอกตัวผู้เนี่ยมันเป็นคอขวดเหมือนกับดอกกระเทยเลยเนี่ยมันเป็นคอขวดเหมือนกัน ทีนี้ความแตกต่างมันมันเป็นยังไงผมผมอยากรู้จังเลยเนี่ยเดี๋ยววันหลังผมจะไปหาดอก อ่าดอกตัวผู้ ที่อ่า หลายๆต้นมามาเทียบมาเคียงมา มาเปรียบเทียบให้ดูว่าดอกตัวผู้มันเหมือนกันไหมแต่ละต้นนะ สำหรับคลิปนี้ปัญญาพารวยก็มาแนะนำเรื่อง อาการดูเพศมะละกอพี่น้องคงจะเข้าใจกันแล้วเนาะ พี่น้องมือใหม่ที่เป็นเกษตรหรือพี่น้องที่ไม่ใช่เกษตรแต่อยากดูเพศมะละกอเป็นก็แนะนำแบบนี้ นะพี่น้องแนะนำแบบนี้ง่ายๆวิธีดูก็ไม่ได้ดูยากอะไรนะ นี่วันนี้ผม ชี้แจงแบบละเอียดเลยแล้วก็เอาขวดมาด้วยให้ ให้เปรียบเทียบเอาขวดมาด้วยเลยกับมะละกอกระเทย อ่ามะละกอกระเทยมันจะมีคอขวดแบบนี้นะวันนี้วันนี้แบบชัดเจนที่สุดผมผมเอา อ่าดอกมะละกอเพศมะละกอมาให้ดูนี่พี่น้องคงเข้าใจสำหรับคลิปนี้ ปัญญาพารวยขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ